วันที่1นะคะในการกินคอลลาเจนแม่ชมนะคะ นี่นะคะ sakana คอลลาเจน เอ็กเทน ปึ๊บ1เม็ดก่อนนอน อันนี้วันที่1นะคะ 18 พฤศจิกายน 2564 เดี๋ยว Madam Change จะมากินคอลลาเจนเม็ดที่1ให้ดู โอเคค่ะ แล้วต่อกันด้วย เราจะทาเซรั่มนะคะ อันนี้ก็เป็นวันที่1นะคะ ในการทาเซรั่มนะคะ ของมาดามแป้ง เลอออกซี่ไวท์เทนนิ่งนะคะ อันนี้วันที่1ของรอบเย็น เพราะว่าเซรั่มจะทาตอนเช้าและตอนเย็นนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะเราทาเซรั่มอันนี้ก่อนนอนนะคะ พยายามทาขึ้นนะคะ เราจะไม่เอาดอกหยดนะคะ ไปติดอยู่กับ ตัวผิวนะคะ ให้เราหยดบน นิ้วมือนะคะ แล้วก็เกลี่ยเซรั่มให้ทั่วนะคะ โดยการยกกระชับเกลี่ยขึ้นนะคะ นี่นะคะ เซรั่มนี่แบบบางเบามากเลยอะนะคะทำอย่างนี้นะคะ เพื่อป้องกัน พวกเชื้อต่างๆที่ติดบางทีเราเอาไปแตะ เอาดอกหยดไปแตะที่ ผิวหน้าเรานะคะ เราอาจจะแบบล้างหน้าไม่สะอาด ยังไม่เกลี้ยงนะคะ เราก็ดอกหยดไปโดน นะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทาเซรั่ม ใน วันที่1นะคะ ตอน เย็น ตอนกลางคืนแล้วกัน 3 ทุ่มแล้ว นี่ค่ะ โอเคค่ะ นอนแล้วนะคะ บ๊ายบาย